ก็เป็นงานสุดท้ายของปีนะคะ เราจบปี 2025 กันที่นี่เลยที่เซ็นทรัลเวิลด์
เออเป็นไงชุดมันเลยต้องแบบว่าขนาดนี้เลย
ใช่
เวอร์กันหน่อย เป็นไงบ้าง รู้สึกเซอร์ไพรส์ไหมหรืออะไรยังไง เออ
วัน
เอาให้ก่อนนะ
เอาเดี๋ยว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 
ได้แล้วเราในวันนี้นะคะยิ่งใหญ่ขนาดไหนวันนี้แบบว่าเหมือนทั่วโลกเลยนะที่แบบ
โอ้เรียกได้ว่าเซ็นทรัลเวิลด์เนี่ยเป็นจุดแบบรวมความหลากหลาย ผู้คนที่มาดูเนี่ยนอกจากมีคนไทยแล้วก็ยังมีชาวต่างชาติมากมายเรียกได้ว่าสนุกมากๆเลยค่ะ
moment บนเวทีเมื่อกี้เป็นไงบ้างอะโชว์เมื่อกี้อะ
มองไปข้างล่างเห็นแบบ
คนเยอะมาก แล้วก็แบบบางคนก็ทำหน้างงเอ๊ะเราพูดอะไรอ๋อไม่ใช่คนไทยชาวต่างชาติเยอะมากๆ แล้วก็มีชาวไทยเนี่ยมา enjoy กันเยอะมากเลยค่ะหน้าเวที
โอกาสนี้เราก็จะพูดภาษาอังกฤษกับแฟน
ถูกต้องค่ะก็ for all of our inter fans who are watching us right now, don't forget to follow us 4EVE, and if next year you have a opportunity to come to Countdown in Thailand, don't forget to come to Central World.
โชว์บนเวทีเมื่อกี้เป็นไงบ้างอะความรู้สึกเรา
ความรู้สึก
โชว์บนเวทีเมื่อกี้สนุกมากเลยค่ะคือถึงจะมีต่างชาติเยอะอะไรเงี้ย แต่ว่าเวลาเราแบบบอกให้เขาแบบเฮ้ยยกมือขึ้นนะร้องเพลงนี้ช่วยตามนะเขาก็แบบ จอยไปกับเราด้วยตามไปกับเราด้วยซึ่งน่ารักมากค่ะ แล้วคนไทยก็ร้องเพลงเต้นสนุกมากเลยค่ะ
line up เพลงที่จะมาครบเลยนะเมื่อกี้อะ
ใช่ค่ะแน่นอนจัดเต็มอยู่แล้วให้เซ็นทรัลเวิลด์
ซิงเกิลใหม่ซิงเกิลใหม่
มันก็มาโชว์ซิงเกิลใหม่ด้วย
First Card
เป็นไงบ้าง
เป็นไงบ้าง
กับเพลงนี้ feedback ม่วนจอย
กับ
เราเต้นมันกันอยู่แล้วค่ะ ปกติ 4EVE ก็จะแบบเฮ้ยเรามาเต้นเป็น pattern แบบเท่ๆ cool girl crush อะไรเอ่ยใดแต่ First Card เอามาแบบไทย dance แบบใหม่แบบสับให้คนดูได้แบบโยกตามค่ะใช่จะเต้นง่ายหรือเปล่าไม่รู้ก็ง่าย
เต้นจนไม่เก็บลุกอ่ะ
โอเคงั้นย้อนไป recap เพลงในปีนี้หน่อยปีนี้เป็นไงบ้างปังไหมสวยไหม
ก็ปีนี้เราเป็นอีกปีหนึ่งที่เราได้ไปทัวร์ต่างประเทศที่ไกลขึ้นค่ะ ปกติเราก็จะทัวร์ในเอเชีย แต่ว่าปีนี้มีโอกาสได้ไปอเมริกาด้วยที่สำคัญปีนี้ได้ไปโตเกียวโดมด้วย ก็ถือว่าเป็นโอกาสใหญ่ๆของ 4EVE ที่ปีนี้เรา achieve มันค่ะ
แล้วก็เพิ่งครบรอบ5 ปีไปใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ยังไงบ้าง
อ๋อเพิ่งครบรอบ 5 ปีของพวกเรา4EVE ไปค่ะ ก็ happy มากๆค่ะ ได้การตอบรับดีมาก แฟนคลับก็ยังแน่นหนาเหมือนเดิม แล้วก็ยินดีนะคะ ใครที่ยังไม่รู้จักพวกเราก็สามารถมาเป็นครอบครัวเดียวกันได้นะคะ ก็มีอะไรให้ติดตามเรื่อยๆค่ะ ก็สนุกสนุกอีก 5 ปี 10 ปีไปเลยค่ะ
ปีหน้ ปีหน้า มีอะไรแบบอัปเดตแฟนๆ
อ่าก็ จริงๆจริงๆเราประกาศไปแล้วว่าคอนสามมาแน่ อยากให้เราติดตามก่อนรายละเอียดจะตามมาเร็วๆนี้ค่ะ แล้วก็
เก็บตังค์รอเลย
ใช่อาจจะมีรายการที่ทุกคนเรียกร้องกัน ยังไม่บอกว่าชื่อรายการอะไร แต่คิดว่าทุกคนน่าจะเดาได้เออ
อ่า
เป็นรายการตลก
ก็
โอ้ยไม่ตลกนะคะ
ไม่ตลกเหรอคะ อันนี้พวกหนูตลก
ไม่ตลกขายสวย
อ่า
ขายสวย
รายการน่าติดตามแน่นอนค่ะ
วันปีใหม่ค่ะแฟนๆ
ได้ค่ะ โอเค ได้มา ก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนนะคะ ใครที่เดินทางไปต่างจังหวัดหรือเดินทางไปเที่ยวที่ไหนก็ขอให้ปลอดภัยนะคะ แล้วก็ว่างๆก็ไม่มีอะไรทำดู4EVE ได้นะคะ ฝากวงด้วยค่ะ